สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบปะกับบ่าวโทนครับมื้อนี้พี่น้อง กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัดไตรสามัคคีครับ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ อากาศมื้อนี้ถือว่าดีครับบ่แดด แล้วก็ลมถือว่าเย็นดีนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็เอาแบบไอแดดนะครับ แต่ที่ดีหน่อยก็คือมีฟ้าหลัวนะครับ พี่น้อง แดดบ่ได้จ้านะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศหน้าวัดนะครับ พี่น้องที่เขามีการปรับปรุง คือบริเวณนี่ครับ ตอนแรกมานะคือมาพร้อมทีมงานรถตู้รอบแรกนะคือมีหม่องจอดรถอยู่แค่ด้านหน้าทางเลี้ยวเข้ามาหน่อยๆครับ หน้าร้านอาหาร ประมาณบ่ถึงร้อยเมตรอ่ะบ่ถึงสามสิบสี่สิบเมตรอ่ะ แต่ตอนนี้คือทางวัดได้ซื้อพื้นที่บริเวณนี้กว้างเลยครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็เฮ็ดเป็นหม่องจอดรถนะครับ เฮ็ดเป็นหม่องจอดรถไว้รองรับ ผู้คนที่มีจิตศรัทธานะครับ ที่จะมากราบไหว้มาเที่ยวชมวัดไตรสามัคคีนะครับ พี่น้องนี่หม่องจอดรถกว้างเลยครับ แล้วก็รถก็หลายครับ พี่น้องคนมาหลายครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศนะครับ มีน้ำน้ำดื่มฟรีนี่ครับ
นะครับเก็บไว้ตั้งสองพันกว่าปี
ห่างจากวัดบันโดดนะครับสองกิโล บ้านนาโนนแปดกิโลนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่สิบแปดโลครับ วัดป่าศรีมงคล วัดป่าพิมล วัดไผ่พัฒนานะครับ วัดหลวงปู่สวง วัดบันจ้านหลวงปู่หมุนนะครับ ห่างห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ นี่ วัดบันดาลนี่คือหลวงพ่อทองนะครับ บันดาลสั่งปีนะครับ นี่วัดพระโตศรีสะเกษนะครับสวนสมเด็จพระมออีแดงนะครับ วัดไตรสามัคคีอยู่นี่เด้อครับ พี่น้อง นี่คือจุดที่สายบุญนะครับ สามารถเดินทางไปได้หลายๆจุดนะครับ นี่คือน้ำดื่มฟรีนะครับ มีบริการ
จัดงานนะ
นี่ครับพี่น้อง
ตั้งหาหกแสนคุณพ่อ
แล้วก็มี
จัดงานกีฬาเนี่ย
จุดบริการนะครับ มีร่ม มีร่มให้ยืมนะครับ เนี่ย
เนาะจากองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง
มีร่มให้ยืมนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ร่มพี่น้อง
ครับก็เลยเดินทางไปช่วยงานเขาครับจำเป็นต้องไปนะพ่อเนาะครับเราเป็นคนสังคมเขา
เฮาใส่ลุยครับ อ่า นี่ครับพี่น้องภายในวัดนะครับ
ไม่ไปก็ไม่ได้แม่
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งภายในวัดครับ
เชื่อเขาเชื่อเฮาท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นี่แหละเออที่มาเมื่อนี้ ประมาณเท่าใดก็จะขั้นโหลด
ทางเขาวัดนะครับ
ฮอดเมื่อนั้นให้มาสามร้อยขั้นโหลดเด้อ นะครับบอกเมื่อสู่บ้าน
ด้านขวาก็จะเป็นศาล
นะครับบอกเวิร์ดสู่เงื่อนแม่เงื่อนละสองคนมาสั่น
ปูนะครับ
กับพออกับ
นี่
เชิญเชิญโตไปพุ่นในห่วงบุญโตไปเฮ็ดไว้
ด้านซ้ายก็จะเป็น
บอกลูกหลานนั่แม่
นี่ครับมีร่มให้ยืมนะครับ
กับพระองค์ใหญ่ที่เธอจะไปดูไปกราบไปไหว้
แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ
มันเป็นเงินของแม่บริจาคสร้างเอาไว้นะลูกนะ
นี่
บอกลูกหลานนั่ ลูกหลานต้องไปร่วมกันนะอนุโมทนานะลูกมันถึงจะเป็นบุญของแม่มันได้สำเร็จร่วมกันเนาะนะครับเธอไปร่วมบุญก็ได้บุญ แม่เป็นผู้บริจาคเธอก็ไปสาธุการนะ
บูชาดอกไม้ เพื่อที่จะไหว้พระนะครับทางเขาครับพี่น้องก่อนที่จะเข้าไป
มันไม่ยากหรอกลูกไปร่วมกันสาธุการเธอก็ได้บุญ
ร่วมชม
แม่ก็ได้บุญเนาะ
เมืองบาดาลครับ
นะครับไปเอาบุญร่วมกันนะลูกนะโอ้ยมาเลยเดี๋ยวแม่ นะครับ ขันบ่มีเงิน นะซื้อ น้ำกินแม่ก็สิให้ห้าบาทสิบบาทผู้ใดบ่แลนแม่เอาล่องบังก็ได้ นะครับลูกน้อยหลานน้อย
บรรยากาศครับ
เกียงแต่เงินอยู่หันแหละแม่จะไปด้วยนี่ให้ผมหน่อยร้อยสองร้อยแต่บอกใจบอกว่าเอาเดี๋ยวเจ็ดแสนกว่าบาท
บูชาดอกไม้นะครับแล้วก็ธูป
ถมดินไปแม่นี่ตกหลายพันรถ
เพื่อที่จะไหว้
เนาะน่าจะเป็นสี่ห้าพันนั่นแหละ
หลวงพ่อ
จากนั้นไปลงหินอีกแม่
ประทานพรนะครับเป็นหลวงพ่อประทานพรนะพี่น้อง
นะครับก็เทคอนกรีตปีนี้แหละปีใหม่มานี่แม่ถึงเดือนการนี่นะโอ้ยสุดยอดนะครับดูหน้าตาสดใสน้ำใจดีเศรษฐีมาลูกหลานผู้น้อยนะ เปรียบเป็นเงินเป็นทองไม่ได้นะลูกนะนะครับ มันจะมากไปก่อนเนี่ยถ้าเส้นแสนลา
สำหรับคนที่แต่งตัวบ่เรียบร้อยนะครับเข้ามาก็จะมีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะครับ
ฮะ
มีร่มให้ยืมมีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะครับ
โอ้ยสาธุนะครับ ว่าให้ถือใจเลยนะเนี่ยเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ยโอ้ยคงมาจิตใจ
นี่คือเสื้อที่ทำมาขายนะครับ
สาธุเนี่ยกำลังอวยพรให้ได้สำเร็จแล้วนี่ไปตีข้องเอาเนี่ยเด้อคุณ
นี่
ไปตีข้องบอกเทวดาคุณแม่นะ
น้ำดื่มฟรีที่จอดรถฟรีนะครับ
ลูกหลานเด้อไอ้ยายไปตีก็ได้นม
ร่มยืมฟรีนะครับ
ตีสามเถื่อเด้อ ยุหันอายุร้อยยี่สิบปีแม่ไปปรารถนาเอาอย่างหน่อยได้ เงินร้อยล้านบ้านร้อยหลัง
นี่คือทางเขานะครับพี่น้อง
ขันเงินร้อยล้านบ้านร้อยหลังมาเป็นเศรษฐีกันโง่ไปแม่เออไปตีบอกคุณแม่มาปรารถนานะ
เนี่ย นี่คือห้องน้ำนะครับ
ให้สำเร็จสำเร็จน้องนะครับไปเด้อไปเด้อนี่ไปก็พ่อผมนี่ก็ได้
นี่ ทางเข้าห้องน้ำก็จะมีการประดับนะครับดอกไม้นี่คือการสั่งเพิ่มเติมนะครับ
ต้องลาโตผ้า คุณแม่คุณยิ่งเข้าไปตีนี่น้องพูดข้องไงเด้อหล่ะเด้อ ตีตุ้มข้างล่างเนี่ย
ครับ
ตุ้มน้อยๆต่ำๆเนี่ยบอกสามตุ่มนะลูก
จุดนั่งพักนะครับ
ของใหญ่นะ เนี่ยเดินไปตรงนี้ก็ได้เนาะ ไม่ต้องถอดรองเท้าเด้อเดินก็ไปโลดนะครับ ส่วนผู้สูงวัยไปทางนี้เนี่ยถ้าไปตรงนี้เนี่ยไปเหยียบก้อนหินเนี่ย ถ้ามือนะอันตรายกันได้เอาผู้เฒ่านะมือนะ มันเจ็บได้ลูกหลานบางคนถึงตายพูดไปตีของไงลูกน้อย
เดินเข้ามาอีกนะครับพี่น้องกสิมาพบพ่อกับ
นู่นนู่นค้อนอยู่ นะครับสาธุขึ้นสามครั้งนะลูก
ซุ้มนะครับ เป็นซุ้มของ
เออ อธิษฐานก่อนแล้วก็ตีนะลูกมาเนาะ
เรือนรับรองบุญนะครับ
นะครับพ่อประกาศไปแล้วนะ
นี่จะเป็น
เธอตีบอกเทวดานะลูก
หลวงปู่สวงกับหลวงปู่หมุนนะครับ
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนาะพระอินทร์พระพรหมนะครับพ่อแม่ธรณีที่ปกปักรักษา
หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ วัด ไพรพัฒนานะครับ
อยู่พื้นพระสุธาเนาะมาอำนวยอวยชัยให้พี่น้องของเรา
กับหลวงปู่หมุนครับ ทิตะสีโลวัดบ้านจานนะครับ ที่บ่าวโทนไปหมู่บ้านนะครับ
เด้อนี่สามสี่คนภายในอธิษฐานอยู่หนึ่ง
นี่ สองเกจิ
นะครับอธิษฐานอายุร้อยยี่สิบปีสองเงินขอหนึ่งร้อยล้านสามบ้านขอร้อยหลังเนาะจะมาถามกันผู้ใดน้อมาตีของเห็นอย่างนอ
เมืองศรีนะครับ
นะครับโอ้ไปตีของญาติโยมเขาอยากได้บุญแน่
เนี่ย มาจุดนี้นะครับก็จะมีจุดเช็คอินนะครับ
เพราะ
กมศูนย์นะครับ
นะครับอยากได้เท่าไหร่เพื่อไปถามกันทีหลัง
เกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีพี่น้อง
เพื่อปรารถนาเอาไว้อยากได้ร้อยล้าน
เนี่ย ถัดกลับมาอีกก็จะเป็นศูนย์
บ้านอยากได้ร้อยหลัง นะครับอายุร้อยยี่สิบปีเอออนุมัติไปแหมไว้บอกเหมือนเซ็นอนุมัตินะ
บูชาวัตถุมงคลนะครับของที่ระลึก ของวัดไตรสามัคคีนะครับ
รัฐบาลจะขอเงินต้องมีในขนาดรัฐบาลยังไปขอกับรัฐบาลบ่ได้แม่เฮาเองไปบอกเพิ่น เนาะหากเพิ่นอนุญาตมานะ หากเพิ่นเส้นกึกกักมาเอาอนุญาตนะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ
นะครับเทวดา นะครับ พระอินทร์อนุญาตเนี่ยแล้วเธอไปบอกเขาหน่อยนะ นะครับส่งข่าวไปบอกเด้อโอ้ย
นี่แหละบ่าวโทนมารอบที่แล้วก็มาลงซื้อทำบุญจุดนี้นะครับพี่น้อง
แล้วเด้อเดี๋ยวแม่วะนะ ได้ตามปรารถนาเลยนะ
ก่อนที่จะเดินไปจุดต่อไปนะครับมีจุดให้ทำบุญอยู่ตลอดนะครับ
นะครับ เนี่ยเราไปกราบท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะรักษาทรัพย์ให้เราเนี่ย
นะ มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะ
เหาะเหินเดินอากาศก็คือกันแม่
มาขอนะครับ บ้านเลขที่ให้กับน้องทองทานและน้องทองแท้นะครับ
นะครับนี่มงว่านเนี่ย ก่อนผมจะกลับตอนเย็นเนาะนะครับ
อ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ
เธอก็เป็นข้าราชการนี่แหละเคยบวชด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อน
เธอก็ถามว่าพออันนั้นเป็นอย่าง
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
วัดจะมีท้าวเวสสุวรรณไว้
สวัสดีครับ
สู้หม่องสู้แจ